อ่านให้ฟัง 10151 สรุปแนวคิดหน่วยตอนเรื่องและกิจกรรมท้ายเรื่องของเอกสารการสอนชุดวิชาไทยศึกษา
ฟังครบแล้ว 1 หน่วยใน 10 ข้อ ควรตอบคำถามให้ได้ 6-8 ข้อ ถ้าตอบได้ไม่ถึงควรกลับไปฟังใหม่ การอ่านให้ฟังนี้ใช้เพื่อให้นักศึกษาได้ฟังระหว่างรอรับหนังสือ หรือฟังเพื่อทบทวนเท่านั้น ดีที่สุดนักศึกษาจะต้องอ่านจากตำราฉบับเต็มค่ะ
หน่วยที่ 3 การเมืองการปกครองไทย แนวคิด ข้อที่ 1 การปกครองภายในแคว้นสุโขทัยมีรูปแบบการปกครองสองรูปแบบ คือ การปกครองแบบปิยราชา หรือพ่อปกครองลูก และการปกครองแบบธรรมราชา ขณะที่การปกครองในสมัยอยุธยาได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมจากอาณาเขตเขมร ส่งผลให้สถาบันพระมหากษัตริย์ของอยุธยามีการปกครองแบบเทวราชาตามคติของศาสนาพราหมณ์ แต่ถึงกระนั้นพระมหากษัตริย์ยึดมั่นหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเป็นหลักในการปกครอง ขณะที่การปกครองในสมัยกรุงธนบุรีมีรูปแบบการปกครองคล้ายกับอยุธยาในสมัยบรมโลกไตรโลกนาถและรัตนโกสินทร์ตอนต้น พระมหากษัตริย์ทรงเป็นราชาธิราช คือพระจักรพรรดิราช หรือธรรมมิการาชาธิราช ข้อที่ 2 แนวคิดแบบตะวันตกได้ส่งผลต่อการเมืองการปกครองตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และถูกนำมาใช้ปฏิรูปการปกครองอย่างชัดเจนในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้วยการปรับปรุงองค์การบริหารส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค และส่วนท้องถิ่น ที่สำคัญแนวคิดแบบตะวันตกนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยในปี 2475 ข้อที่ 3 การปกครองระบอบประชาธิปไตยที่เกิดขึ้นในประเทศไทยไม่ได้ราบรื่นนัก เนื่องจากการเผชิญกับปัญหาทางการเมืองทั้งปัญหาจากการเมืองภายในประเทศและภายนอกประเทศในทุกรัฐบาล และแต่ละรัฐบาลได้พยายามแก้ไขปัญหาทางการเมืองที่เกิดขึ้นด้วยวิธีการต่างๆ แต่ก็ไม่สามารถแก้ไขได้ ซึ่งแม้ปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยจะดำเนินมาอย่างยาวนาน แต่ปัญหาจากการเมืองของไทยก็ยังคงดำเนินอยู่ ตอนที่ 3.1 การปกครองไทยสมัยจารีต เรื่องที่ 3.1.1 การปกครองสมัยสุโขทัย กิจกรรม 3.1.1 การปกครองภายในแคว้นสุโขทัยมีรูปแบบการปกครองแบบใด ตอบ การปกครองในแคว้นสุโขทัยมีรูปแบบการปกครองที่สำคัญสองรูปแบบคือ การปกครองแบบปิตุราชา หรือพ่อปกครองลูก เป็นการปกครองที่มีการจัดระเบียบการปกครองอย่างง่ายๆ ไม่ซับซ้อน เหมาะสำหรับการเมืองที่มีประชาชนไม่มาก และการปกครองแบบธรรมราชามีลักษณะการปกครองแบบ จึงเป็นลักษณะการปกครองที่ยึดหลักธรรมะทางพุทธศาสนาเป็นสำคัญ เรื่องที่ 3.1.2 การปกครองสมัยอยุธยา กิจกรรม 3.1.2 พระมหากษัตริย์ของอยุธยาทรงมีรูปแบบการปกครองอย่างไร ตอบ การปกครองในสมัยอยุธยา ทรงได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมจากอาณาจักรเขมร ส่งผลให้สถาบันพระมหากษัตริย์ของอยุธยา มีการปกครองเปลี่ยนแปลงจากธรรมราชาตามคติของพระพุทธศาสนา มาเป็นเทวราชาตามคติของศาสนาพราหมณ์ และส่งผลให้พระมหากษัตริย์สมัยอยุธยา มีฐานะแตกต่างจากพระมหากษัตริย์ในสมัยสุโขทัยอย่างมาก แนวคิดเรื่องเทวราชานั้น พระมหากษัตริย์ทรงมีฐานะที่แตกต่างจากสามัญชน ทรงอยู่ในฐานะสมมุติเทพ ทรงเป็นผู้มีบุญญาธิการเสมอด้วยองค์เทวะ แต่ในทางปฏิบัติพระมหากษัตริย์เป็นผู้มีธรรมะ โดยธรรมะที่สำคัญของพระมหากษัตริย์คือ ทศพิธราชธรรม ราชจรรยานุวัตร และจักรวรรดิวัตร เรื่องที่ 3.1.3 การปกครองสมัยธนบุรีและรัตนโกสินทร์ตอนต้น กิจกรรมที่ 3.1.3 ลักษณะการปกครองที่สำคัญของสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นคืออะไร ตอบ เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงตั้งราชธานีแห่งใหม่ พระองค์ทรงทำนุบำรุงพุทธศาสนา ทรงดำรงความเป็นธรรมราชาหรือจักรวรรดิราช ทรงยึดกฎแห่งพระธรรมศาสตร์เป็นหลักในการปฏิบัติ นอกจากนี้กษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ยังทรงเป็นราชาธิราช คือ เป็นจักรพรรดิราช หรือธรรมิราชาราช ทรงเป็นรามาธิบดีหรือองค์อวตารของพระวิษณุ ที่ 3.2 แนวคิดตะวันตกกับการปกครองไทย เรื่องที่ 3.2.1 การปฏิรูปการปกครองสมัยรัชกาลที่ 4 และรัชกาลที่ 5 กิจกรรม 3.2.1 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการปฏิรูปการปกครองส่วนกลางอย่างไร ตอบ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการปฏิรูปการปกครองส่วนกลาง ด้วยการเกิดหน่วยงานที่มีการแบ่งความรับผิดชอบในการบริหารออกไปด้วยการจัดตั้งหน่วยงานบริหารเพิ่มขึ้นอีก 6 กรม ร่วมกับที่มีอยู่เป็น 12 กรม ซึ่งต่อมาเปลี่ยนไปใช้คำว่ากระทรวง ผลของการปฏิรูปการปกครองส่วนกลางทำให้การปกครองแบบจตุสดมสิ้นสุดลง เรื่องที่ 3.2.2 การเปลี่ยนแปลงการปกครองพุทธศักราช 2475 กิจกรรม 3.2.2 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพยายามแก้ไขปัญหาทางการเมืองที่เกิดขึ้นในขณะนั้นอย่างไร ตอบ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพยายามแก้ไขปัญหาการเมืองด้วยการจัดตั้งอภิรัฐมนตรีสภา เพื่อเป็นการเรียกความเชื่อมั่นต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่การแต่งตั้งและการดำเนินงานของอภิรัฐมนตรีสภาทำให้เกิดความไม่พอใจเพิ่มมากขึ้น ตอนที่ 3.3 การเมืองไทยภายใต้ระบอบประชาธิปไตย เรื่องที่ 3.3.1 การเมืองไทยหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง และการปกครองแบบชาตินิยม กิจกรรม 3.3.1 จอมพลป.พิบูลสงครามมีนโยบายการบริหารประเทศอย่างไร ตอบ จอมพลป.พิบูลสงครามมีนโยบายด้วยการสร้างชาติ ซึ่งมีลักษณะเป็นลัทธิชาตินิยมทางการเมือง เรื่องที่ 3.3.2 การเมืองไทยยุคระบบเผด็จการกับการเรียกร้องประชาธิปไตย กิจกรรม 3.3.2 สาเหตุสำคัญที่นำไปสู่การเกิดเหตุ 14 ตุลา 2516 คืออะไร ตอบ เหตุการณ์เริ่มมาจากการที่จอมพลถนอมกิติขจร สืบทอดอำนาจต่อจากจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ สร้างความไม่พอใจให้ประชาชนอย่างมาก โดยเฉพาะกลุ่มปัญญาชน และชนวนของการเกิดเหตุการณ์ 14 ตุลา พุทธศักราช 2516 ที่สำคัญคือ เฮลิคอปเตอร์ทหารเกิดอุบัติเหตุตก และภายในซากเฮลิคอปเตอร์พบซากสัตว์เป็นจำนวนมาก สร้างกระแสไม่พอใจในหมู่นักศึกษาและประชาชนทั่วไปเป็นอย่างมาก ทำให้นักศึกษาเริ่มมีการรวมกลุ่มประท้วง และในที่สุดนำไปสู่เหตุการณ์ 14 ตุลา พุทธศักราช 2516 เรื่องที่ 3.3.3 รัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2521 กับสมัยประชาธิปไตยครึ่งใบ กิจกรรม 3.3.3 กลุ่มที่มีความสำคัญในชุมชนในเหตุการณ์พฤษภาคม พุทธศักราช 2535 คือกลุ่มใด ตอบ กลุ่มที่มีความสำคัญในชุมชนในเหตุการณ์พฤษภาคม พุทธศักราช 2535 คือ ชนชั้นกลางที่เริ่มแสดงพลังการเมืองอย่างจริงจัง ด้วยการเข้าประชุมประท้วงร่วมกับนักศึกษา นักวิชาการ องค์กรพัฒนาเอกชน และพรรคการเมือง ที่ 3.3.4 รัฐธรรมนูญปี 2540 กับการปฏิรูปการเมืองไทย กิจกรรม 3.3.4 สภาพการเมืองก่อนการเกิดรัฐประหาร พุทธศักราช 2549 มีลักษณะอย่างไร ตอบ สภาพการเมืองไทยในขณะนั้นมีการขัดแย้งแบ่งออกเป็นสองฝ่าย คือ ฝ่ายสนับสนุนพันตำรวจโททักษิณ กับฝ่ายที่ต่อต้านนำโดยกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย สภาพความขัดแย้งดังกล่าวนำไปสู่การทำรัฐประหารพุทธศักราช 2549 โดยคณะทหารในนามคณะปฏิรูปการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งมีพลเอกสนธิ บุญยรัตกลิน ผู้บัญชาการทหารบก เป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติ